สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเสียงไทยเพื่อเสรีภาพของคนไทยนะครับ หลังจากผลการออกเสียงประชามติ มีการประกาศอย่างเป็นทางการนะครับ คนไทยผู้รักประชาธิปไตยที่อาศัยอยู่ในสหรัฐอเมริกานั้นก็ได้ออกแถลงการณ์ในทันทีไม่ยอมรับผลการออกเสียงประชามตินะครับ เพราะเห็นว่ากระบวนการการจัดทำประชามตินั้นขัดต่อหลักการสากล และขัดต่อหลักความเป็นประชาธิปไตยนะครับ พร้อมทั้งยังเรียกร้องที่จะให้นักการเมืองฝ่ายประชาธิปไตยทั้งหลายนั้นร่วมกันต่อสู้พร้อมๆกับประชาชนนะครับ ไม่ควรที่จะหลบอยู่หลังฉากอีกต่อไป และพวกเขายังบอกว่านับจากนี้ไปถือเป็นการนับหนึ่งในการเริ่มต้นต่อสู้กับอำนาจเผด็จการอย่างจริงจังในประเทศไทย
แรกเริ่มแล้ว ยกแรกเริ่มแล้ว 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 การทำประชามติผ่านไปแล้วนะครับ ถึงแม้ว่าหลายคนอาจจะเสียใจว่าการรับร่างรัฐธรรมนูญนั้น มีคะแนนชนะการไม่รับร่าง อย่างไรก็ตาม นี่คือเสียงจากคนไทยผู้รักประชาธิปไตยในสหรัฐอเมริกา เราอยากแจ้งให้ทราบว่าเราไม่ยอมรับประชามติครั้งนี้ นั่นคือ เบื้องต้นอยากชี้แจงว่าเราชาวไทยผู้รักประชาธิปไตยในสหรัฐอเมริกา ซึ่งได้ประจะประกาศจุดยืนไปแล้ว เมื่อวันเสาร์ที่ สามสิบ กรกฎาคมที่ผ่านมา ว่าเราไม่เอากับเผด็จการคสช.ทั้งขึ้นทั้งล่อง เนื่องจากกระบวนการอันนำมาสู่ประชามติ พร้อมทั้งวิธีการกีดกัน กดดัน ไม่ให้วิจารณ์เนื้อหาของร่างอย่างเสรี ทั้งทั้งที่เป็นวิพากษ์วิจารณ์จากแวดวงนักวิชาการ จากพรรคการเมือง จากองค์กรสิทธิมนุษยชน และจากองค์กรรัฐสภานานาชาติ ว่าแฝงไว้ด้วยอำนาจเผด็จการ โดยทหารและตุลาการซึ่งมาจากการแต่งตั้ง เราขอประกาศย้ำจุดยืนเดิมว่าผลมาจากผลประชามติครั้งนี้ ไม่ใช่เจตจำนงแท้จริงของประชาชนทั้งประเทศ เราจะยังคงรณรงค์ต่ออย่างไม่หยุดยั้ง เพื่อให้คณะทหารคสช.ออกไปจากการครองอำนาจโดยเร็ว และขอโต้แย้ง ขอคัดค้านต่อบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่ไม่เป็นประชาธิปไตยอย่างสากล รวมทั้งในส่วนที่จะมีการแก้ไขให้สอดคล้องกับคำถามพ่วง อันเป็นหัวใจของระบบเผด็จการทหาร ให้อำนาจคสช.กำกับควบคุมรัฐบาลจากการเลือกตั้งต่อไปอีกอย่างน้อย ห้า ปี เรา ขอเชิญชวนพี่น้องชาวไทยทั่วโลก ไม่ว่าท่านจะอยู่ในกลุ่มโหวตโนหรือโนโหวต ที่ต้องการให้ประเทศเดินหน้าต่อไปในแบบแผนของประชาธิปไตยสากล เราเชิญมาร่วมกันอย่างไม่หยุดยั้ง เพื่อต่อสู้ขับไล่เผด็จการทหารและสร้างประชาธิปไตยสมบูรณ์ด้วยกัน เราขอนำคำของดรวรเจตน์ ภาคีรัตน์ ที่พูดไว้ว่า เราจะร่วมกันต่อสู้ ต่อไปใครเหนื่อยก็พักก่อนไม่ว่ากัน ใครยังมีแรงจะไม่ยอมแพ้ ไม่ยอมหยุดยั้งก็กลับมาสู้กันต่อนะครับ สวัสดีครับ
เกมแล้วหรือไง มึงคิดว่าจบเกมแล้วหรือไง มึงคิดว่าจบเกมแล้วหรือไง มึงคิดว่าจบเกมแล้วหรือไง
ประชาชนยังไม่ได้พ่ายแพ้ครับ ผมมีความคิดว่าที่การทำประชามติแล้ว ร่างรัฐธรรมนูญได้รับการลงประชามติให้ผ่านนั้น ผมเชื่อว่าคสช.หรือเผด็จการทหารไทยอาจจะเข้าใจผิด เนื่องจากหลายคนที่ไปลงประชามติรับร่างนั้นมีความเชื่อและถูกหลอกว่าถ้าผ่านประชามติไปแล้วเนี่ย รัฐบาลทหารจะลงจากอำนาจไปจะมีการเลือกตั้งแล้วรัฐบาลของประชาชนจะเข้ามาประชาชนจะอยู่ดีกินดีอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าพวกเขาถูกหลอกครับ จากการรณรงค์หรือจากการทำประชาสัมพันธ์ของฝ่ายรัฐบาลฝ่ายกกตฝ่ายเดียวว่ารัฐธรรมนูญร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ดี คนจึงหลงไปลงประชามติ รับร่างแต่ว่าในส่วนของคนที่ไปลงประชามติโหวตโนนั้นพวกเขารู้ว่ากติกานั้นไม่เป็นธรรมก็จึงต่อต่อสู้แล้วมันก็ไม่เป็นธรรมแล้ว ผมเชื่อว่าประชาชนไม่แพ้เมื่อประชาชนที่ไปโหวตรับ รู้ว่าตัวเองถูกหลอกเขาจะลุกขึ้นมาต่อสู้แล้วเขาจะลุกขึ้นมาต่อต้านแล้วเขาจะลุกขึ้นมาทวงสิทธิ์ของเขาหลายคนที่บอกว่าไปโหวตเถอะไปรับเถอะแล้วสามสิบบาทรักษาทุกโรคนี่จะอยู่ แต่จริงๆแล้วใช่หรือเปล่ามันไม่ใช่ ไปโหวตเถอะแล้วการ เบี้ยยังชีพผู้ชราจะอยู่ต่อแต่ว่าเมื่อเขารู้ว่าเขาจะกลายเป็นคนอนาถาเขาไม่ใช่เป็นคนยากไร้ที่รัฐบาลจะช่วยตามกติกาแล้วเขาจะลุกขึ้นต่อสู้ พวกนักเรียนนักศึกษาที่การ ให้การศึกษาฟรีสิบห้าปีที่แทนที่จะอยู่ในระดับเตรียมอุดมศึกษาแล้วพร้อมที่จะเข้าสู่มหาวิทยาลัยนั้นได้ถูกลดขั้นลงมาถึงอนุบาลเพราะฉะนั้นการศึกษาจึง การศึกษาฟรีถึงขาดช่วงไประหว่างการศึกษา high school ไปถึงมหาวิทยาลัยนั้นจึงขาดช่วงผมคิดว่าไอ้ตัวเลขและไอ้ข้อเท็จจริงเหล่านี้จะทำให้ประชาชนลุกขึ้นมาแล้วเกมมันยังไม่จบผมเชื่อว่า เขาจะถามว่า คุณคิดว่ามันจบเกมแล้วหรือประชาชนไม่คิดอย่างนั้นครับแล้วเรา ในฐานะคนไทยในอเมริกาผู้รักประชาธิปไตยเราไม่ยอมรับครับเพราะว่าขบวนการทำประชามตินั้นไม่ชอบธรรม ที่มาของร่างรัฐธรรมนูญก็ไม่ชอบธรรมเพราะฉะนั้นทั้งการลงประชามติและการผ่านร่างรัฐธรรมนูญรวมทั้งตัวรัฐธรรมนูญด้วยเป็นโมฆะครับ แล้วเราจะสู้ต่อไปให้ความเป็นประชาธิปไตยให้ประชาชน อยู่ในระบบประชาธิปไตยให้ประเทศไทยปกครองด้วยระบบประชาธิปไตย ขอบคุณครับ
จะพูดกับคนที่รู้สึกท้อแท้สิ้นหวังกับการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย อย่างไรหลังจากที่ประชามติผ่านครับ
ผมอยากบอกให้ ท่าน <coughs> ทั้งหลายที่ผิดหวัง เหมือนเหมือนกับพวกเราที่นี่ครับที่รู้สึกท้อแท้ว่าทำไมร่างรัฐธรรมนูญซึ่งไม่เป็นประชาธิปไตยเลยร่างรัฐธรรมนูญที่เอามาเพื่อจะยืดอำนาจให้กับเผด็จการอยู่ในอำนาจต่อไปอีกยาวนานนั้นทำไมเราไปรับกันได้ แต่ว่าอย่าเสียใจครับ การผ่านร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้นั้น โดยประชาชนถูก ให้เชื่อว่าเป็นร่างรัฐธรรมนูญที่ดีเมื่อเขารู้แล้วเขาจะลุกมาต่อสู้อย่างแข็งขันร่วมกับพวกเราที่ผิดหวังในวันนี้ครับเพราะนั้นอย่าผิดหวังตั้งหลักกันใหม่แล้วเราจะสู้ไปพร้อมๆกันผมเชื่อว่าการสู้ครั้งต่อไปจะเข้มข้นมากขึ้น มียุทธวิธีดีขึ้นแล้วก็จะเป็นระบบที่ เพียบพร้อมมีประสิทธิภาพมากขึ้นผมเชื่อเช่นนั้นครับ
คิดว่าวิธีการต่อสู้นับจากนี้ไปจะจะเป็นอย่างไรครับ
ผมเชื่อคิดว่าอย่างนี้ครับการต่อสู้ของเราเนี่ย เราไม่เป็นทีม ตลอดมานี่เราไม่เป็นทีมใครคิดอย่างไงมีหัวหน้าทีมที่แข็งมีชื่อเสียงก็ออกไปในทิศทางของตัวเอง อีกทีมหนึ่งหรือว่าอีกกลุ่มหนึ่งก็ไปอีกทิศทางหนึ่งเราควรจะต้องมาตั้งสติกันว่าเป้าหมายเราอยู่ตรงไหน นะฮะแล้วเราจะสอดประสานวิธีการต่อสู้ของเราให้อยู่ในระบบได้ยังไง เราอาจจะ มีวิธีการต่อสู้หลายๆวิธีการแต่ว่าเราไม่แตกแยกกัน ไม่ ฆ่ากันเองนะครับ คือว่า เรามีเป้าหมายเดียวกันแต่วิธีการแตกต่างกัน เราออกเดินทางในจุดเดียวกันคือว่าใต้ ระบบเผด็จการแล้วเราไปสู่ประชาธิปไตยแต่ว่าวิธีการของเราการต่อสู้นั้นถึงแม้จะต่างกันแต่ว่าเราต้องประสานกันให้ได้เพราะฉะนั้นคงจะต้องมีการคุยกันระหว่างกลุ่มต่างๆมากขึ้นผมเชื่อนะครับแล้วก็เราคงจะต้องลดอีโก้ของพวกเราลงบ้างฟังกลุ่มอื่นบ้างว่าเขาต่อสู้กันยังไงแล้วเราจะสอดประสานแล้วก็สนับสนุนแต่ละกลุ่ม กันอย่างไรให้เดินไปถึงเป้าหมาย อย่าง อย่างมีประสิทธิภาพนะครับอย่างเข้มแข็ง เพราะว่าหาไม่แล้วเราก็จะถูกเขาตีกระจุยตีแตกไปเพราะว่าความไม่เป็นทีมความไม่เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวของเราผมขอคือว่าเราสู้กันเป็นทีมครับอย่าสู้เพื่อตัวเอง แต่ว่าสู้เพื่อเป้าหมายร่วมกันนะครับ
ถึงตอนนี้เนี่ยคอสช.ก็อาจจะอ้างได้ว่าประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยยังคงต้องการเขาอยู่จะพูดอะไรกับคอสช.ครับ
ผมว่าคสช.คงคิดผิด คนที่อยากให้คสช.อยู่ในอำนาจต่อไปนั้น เชื่อว่ามี แล้วก็เชื่อว่าคนที่มีอำนาจมีอิทธิพลทางการเงินและก็ อำนาจในเมืองไทยก็อยากให้คสช.อยู่แต่ผมไม่คิดว่าประชาชนทั่วๆไป ประชาชนที่อยากมีสภาพชีวิตที่ดีขึ้นคงไม่คิดที่จะให้คสช.อยู่ในอำนาจต่อไปคงไม่คิดที่จะให้คสช.มาบีบคั้นไล่เขาออกจากที่ทำกินจับลูกหลานจับสามีภรรยาเข้าไปคุมขังหรือจับคนคิดต่างไปคุมขังผมไม่เชื่ออย่างนั้น ถ้าคสช.คิดว่าการร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ผ่านไปแสดงว่าประชาชน เชื่อใจหรือว่ามั่นใจในคสช.ผมว่าท่านคิดผิดนะครับท่านคิดผิดมากๆ
มีอะไรที่จะฝากถึงฝ่ายการเมืองไหมครับ เพราะว่านับจากนี้เนี่ยพอร่างรัฐธรรมนูญผ่านเนี่ย ก็จะมีการเลือกตั้ง จะเรียกร้องอะไรไปยังพรรคการเมือง โดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยหรือนักการเมืองในขณะนี้ไหมครับ เพราะว่าหลังจากนี้หลายคนก็อาจจะตัดสินใจลงเลือกตั้งตามกติกาเผด็จการ จะมีอะไรที่จะเรียกร้องต่อนักการเมืองไหมครับ
ผมคิดว่า มาถึงวันนี้ ท่านต้องกลับไปมองตัวเองนะครับในระยะสองปีที่ผ่านมาเขาบอกว่านักการเมืองชั่วนักการเมืองเลวนักการเมืองโกงนักการเมืองทรยศประชาชน ท่านไม่เคยรู้สึกมั่งเลยหรือครับว่าท่านจำเป็นจะต้องปรับปรุงตัว แต่ในพวกท่านนั้นไม่มีคนดีเลยเหรอครับ ท่านทนให้เขาสาป แช่งประนามกลดาได้ยังไงครับ กลับไปนั่งพิจารณาตัวเองใหม่แล้วกลับมาสู้กับเผด็จการในฐานะตัวแทนของประชาชนอย่างเป็นกลุ่มก้อนได้ไหมครับ ท่านอย่ามาหวังว่าท่านเป็นตัวแทนของประชาชนเพื่อเข้ามาเสวยอำนาจมาเสวยสุขและเพื่อจะมากอบโกย ปฏิฐานที่ตั้งท่านตั้งไว้อย่างนั้นผิดเพราะทุกครั้งที่ท่านออกไปหาเสียงกับประชาชนเพื่อ ให้ประชาชนเลือกท่านเป็นตัวแทนนั้นท่านจะเสนอนโยบายว่าท่านจะทำอย่างนู้นอย่างนี้ให้ประชาชนอยู่ดีกินดี แต่ที่ผ่านมา สองปีนี้ท่านหนังหนามากเลยครับไม่เห็นมีใครสักคนที่ออกมาต่อต้านว่า นักการเมืองชั่วนักการเมืองเลวนักการเมืองโกงท่านถูกประณามหยามเหยียดมาตลอดทำไมท่านนิ่งเงียบครับ ท่านแสดงออกมาว่าท่านไม่ใช่อย่างนั้นคนดีมีคนเลวมีท่านก็ต้องออกมาแสดงแล้วก็ต้องประณามหยามเหยียดคนที่โกงจริงๆตรวจสอบไม่ได้ด้วย ท่านมีอำนาจของประชาชนอยู่ทำไมท่านไม่ทำถ้าท่านทำอย่างแข็งขันผมไม่เชื่อว่าคสช.จะอยู่ได้ถึงวันนี้ท่านดูนักเรียนมัธยมท่านดูนักศึกษาเขากล้าออกมาอย่างกล้าหาญแต่ท่านมีทั้งอำนาจเงินมีทั้ง แรงสนับสนุนจากประชาชนและท่านก็มีประสบการณ์เคยบริหารประเทศมาแล้วเพราะฉะนั้นท่านกล้าออกมานะครับผมฝากนักการเมืองครับเขาเรียกว่านักการเมืองหรือว่าตัวแทนประชาชนหรือว่าสสก็ตามท่านจะต้องยกระดับคุณภาพของท่านให้เป็นตัวแทนของประชาชนที่มีคุณภาพนะที่จะนำพาประเทศชาติและประชาชนไปสู่ เศรษฐกิจที่ดีไปสู่การ เป็นอยู่ที่มั่นคงขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นผมฝากนะครับท่านต้องดูตัวเองและท่านต้องหนังบางกว่านี้เมื่อเขาประณามว่านักการเมืองเลวนักการเมืองชั่วนักการเมืองโกงท่านต้องออกมาแก้ต่าง อย่างน้อยก็แก้ต่างแทนประชาชน ไม่ใช่ว่า ท่านยอมรับแล้วก็ยิ้มแล้วก็ท่านลงเลือกตั้งใหม่แล้วท่านก็ ถูกประณามย้ำเหยียดอีก ท่านจะโกงได้หรือครับคนเดียวถ้าไม่มีข้าราชการไม่มีทหารไม่มีพ่อค้าประชาชน ที่ต้องการหาผลประโยชน์ขูดรีดประชาชน ผมคิดว่านักการเมืองอย่างเดียวโกงไม่ได้ ถ้าไม่มีทหารไม่มีข้าราชการ ท่านโกงไม่ได้ถ้าท่านโกงได้ ผมคิดว่าท่านอยู่ได้ไม่นาน กู
ไม่ยอมรับ
กู
ไม่ยอมแพ้
กู
ไม่ยอมรับ
กู
ไม่ยอมแพ้
กู
ไม่ยอมรับ
กู
ไม่ยอมแพ้
กู
รู้สึกผิดหวังไหมครับกับ ร่างรัฐธรรมนูญที่ผ่านไปได้
จะว่าผิดหวังก็ใช่ครับ เพราะว่าที่หวังไว้ก็หวังว่า โนโหวตเนี่ยนะจะจะชนะไม่ไม่คิดว่าจะชนะมาก แต่คิดว่าจะชนะ เพราะตามกระแสที่ผ่านมา รู้สึกว่าประชาชนเนี่ยตื่นตัวมาก ไม่ว่าจะเป็นเหลืองจะเป็นแดงนะครับจริงๆแล้วก็อย่างนั้น แต่ว่าในเมื่อ ผลออกมาอย่างนี้นะครับ ก็จำจำเป็นจะต้องยอมรับกันก่อนในเบื้องต้น ยอมรับว่าผลการออกเสียงได้อย่างนี้ หกสิบเอ็ด ต่อ สี่สิบ กว่านะครับ แต่ว่า ยังจะต้องมีคำถาม ต่อไปว่า ในการนับคะแนนซึ่งไม่ให้มี องค์กรกลางหรือใครที่จะไป เป็นสักขีพยานตรวจสอบ ไม่ยอมให้สื่อมวลชนเข้าไป ดูในการดูการนับคะแนนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ย่อมมีข้อสงสัยได้ว่าถ้าหากว่าจะคิด มีการเพิ่ม บัตรกันอะไรกันเพื่อที่จะให้ชนะเด็ดขาดก็ เป็นข้อที่จะต้องสงสัยต่อไปได้นะครับนะฮะ แล้วก็ หลักสำคัญก็คือ ประชามติครั้งนี้ ไม่ชอบธรรมตั้งแต่ต้นนะครับ ที่ไหนที่ไหนทั่วโลกนะฮะแม้แต่กระทั่งวันที่ ห้า สิงหาคมนี้เองอ่ะนะฮะองค์กรสมาชิกรัฐสภา ของอาเซียนก็ได้ออกมาแถลงแล้วว่า เป็นประชามติที่ไม่ ชอบธรรมนะครับ เพราะว่ากระบวนการที่ผ่านมาเป็นกระบวนการจัดตั้งโดยตรงนะ เป็นการนำ สิ่งเหล่านี้ รัฐธรรมนูญร่างรัฐธรรมนูญอันนี้มายัดให้กับประชาชน รัฐธรรมนูญที่ แฝงไว้ซึ่งอำนาจเผด็จการนะให้อำนาจแก่ เผด็จการทหารอย่างน้อยที่สุดภายในห้าปีหลังจากนี้ไปทุกสิ่งทุกอย่างยังอยู่ภายใต้เผด็จการอยู่ภายใต้คอสชครับ สิ่งที่อยากจะฝากนะครับท่านใดก็ตามที่ต้องการเห็นประชาธิปไตยเกิดขึ้นในประเทศไทยประชาธิปไตยแบบสากลนะครับอย่างน้อยที่สุดเนี่ยจะต้องอิงแอบอิงกับหลักการสากลไม่ใช่ว่ามาคิดค้นขึ้นเองว่าประชาธิปไตยแบบไทยๆนะครับ ท่านที่มีความรู้สึกอย่างนี้ จะเป็นท่านที่โนโหวตหรือว่าท่านที่ไปโหวตโนก็แล้วแต่อย่าถอดใจครับอย่าถอดใจนะ เส้นทางที่จะต่อสู้กันยังมีอีกยาวนานมากนะครับนะผมจำที่อาจารย์วรเจตน์ภาคีรัตน์พูดเมื่อสักอาทิตย์ที่แล้วที่หอประชุมศรีบุรพานะฮะอาจารย์วรเจตน์บอกว่าบอกอย่างเดียวกันเนี่ยแหละครับว่า ประชามติครั้งนี้เป็นการทำประชามติที่ไม่ชอบธรรมอยู่แล้วนะโดยหลักการแต่ว่าการที่เราออกไปโหวตโนเนี่ยนะฮะ เพียงแค่จะหวังว่าถ้าหากว่าเราชนะเนี่ยยิ่งไม่ชอบธรรมยิ่งขึ้นแต่ถ้าเขาชนะหมายถึงว่าประชามตินี้ผ่านเราไม่เราก็ยังจะต้องสู้ต่อไปครับนะจะต้องต่อสู้เพื่อให้ได้ประชาธิปไตย ใครที่เหนื่อยก็พัก นะใครที่ยังไม่เหนื่อยต้องสู้ครับอย่าหยุดนะอย่าถอดใจอย่าหยุดแล้วก็ใครที่พักแล้วหายเหนื่อยกลับมาสู้ต่อมาร่วมกันสู้ต่อนะฮะ
ถึงว่าสิ่งที่จะต่อสู้ที่ผ่านมาถือเป็นความสูญเสียสูญเปล่าแล้วนะครับ
ไม่เลยครับ การต่อสู้ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นขั้นตอนหนึ่งเท่านั้นเองนะเราเราไม่ได้มุ่งหวังไม่เรามุ่งหวังแต่ว่าเราไม่ได้คิดว่ามันมันจะได้รับชัยชนะในในบริบทที่ ทหารคณะทหารคอสช มีอำนาจมากขนาดนี้นะในบริบทที่มีการกีดกันไม่ให้ คนแสดงออกถึงข้อเสียของร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะในบริบทที่เที่ยวไปจับคนนั้นจับคนนี้ใครก็ตามที่ออกมาแสดงความเห็นออกมาชี้ให้เห็นออกมา แนะนำให้ประชาชนอ่านร่างรัฐธรรมนูญอย่างละเอียดนะครับมีแต่ สมุดพกคู่มือของ กรรมการที่กรรมาธิการร่างหรือว่าหรือว่าของกกตนะฮะกรรมการกรรมการเลือกตั้งประชาชนในสมุดพกเหล่านั้นเนื้อหาก็คือบอกแต่ส่วนดีของประชามติบอกแต่ส่วนที่คอสช.ต้องการให้ประชาชนรู้ต้องการให้ประชาชนรับ ร่างรับรัฐธรรมนูญอันนี้แค่นั้นเองเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่ ฝ่ายโหวตโนแพ้นะฮะ ไม่ได้หมายความว่าแพ้จริงๆไม่ได้หมายความว่าแพ้ราบคาบเป็นเป็นเพียงที่ว่า แน่นอนเราเพลี่ยงพล้ำเขานะฮะพลังอำนาจต่างๆนะ สู้ไม่ได้แต่ก็ต้องสู้ต่อไปนะฮะการต่อสู้ที่จะชนะได้ก็คือการต่อสู้ ไม่หยุดยั้งระยะยาวนะครับ
คิดว่านานาชาติจะยอมรับผลของการทำประชามติครั้งนี้ไหมครับ
ในส่วนหนึ่งผมคิดว่าเขาจำเป็นนะครับทั้งกระทั่งแม้กระทั่งทาง อี ยู นะฮะรัฐสภา อี ยู หรือว่าในสหรัฐบาลสหรัฐอเมริกา หรือว่าสหประชาชาติ องค์กรสิทธิมนุษยชนรวมทั้ง อาเซียนที่ที่กล่าวถึงเมื่อกี้นี้ เขาจำเป็นจะต้องต้องยอมรับในระดับหนึ่งนะครับว่าผลมันออกมาอย่างนี้แล้ว แต่ว่าการตรวจสอบยังจะต้องมีต่อไป เขาจะต้องจับตามองดูว่าการนับคะแนนที่ผ่านมาเนี่ยมันถูกต้องไหมนะจำนวนบัตร บัตรเสียบัตร บัตรดีจำนวน บัตรแท้จริงจำนวนผู้ออกเสียงแท้จริงถูกต้องไหมนะครับ ในประเด็นนั้นแต่ว่าที่ผ่านมาอย่างที่ผมกล่าวแล้วว่าจนกระทั่งวันที่ห้าเนี่ยก็ยังมีองค์กรต่างประเทศที่แสดงว่าประชามติครั้งนี้ไม่ใช่ เป็นการชี้แนะว่าร่างรัฐธรรมนูญ ประชาชนยอมรับ จริงๆนะฮะไม่ใช่ประชามติที่ถูกต้องและก็ยุติธรรมนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ต่อไปนานาชาติเนี่ย ก็มีทางที่จะ ไม่ยอมรับต่อไปได้หมายถึงอย่างน้อยที่สุดก็ต้องบอกว่า เท่าที่ผ่านมาหรือว่าเนื้อหาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนื้อหารัฐธรรมนูญนะฮะถ้าจะท่านถ้าท่านจะไปดูสื่อล่าสุด กระทั่งเมื่อวันที่ห้าเหมือนกันเนี่ยครับและ เมื่อวันจริงๆแล้วเมื่อวันที่เจ็ดนะครับ สื่ออังกฤษชื่อ The Independent บอกเลยว่าบอกว่าเป็นการยอมรับ ร่างรัฐธรรมนูญที่ไม่เป็นประชาธิปไตยที่เพิ่มอำนาจให้แก่ทหาร เพราะฉะนั้นในหลักการเบื้องต้นเนี่ยว่า เป็นเผด็จการนะแล้วก็เป็นการปกครองของทหาร เป็นรัฐธรรมนูญที่เป็นเครื่องมือของทหารเนี่ย ย่อมมีสิทธิ์ที่จะคัดค้านได้เสมอนะจะโต้แย้งได้เสมอ
คิดว่านับจากนี้ไปคนไทยในต่างประเทศจะสู้กับเผด็จการในเมืองไทยอย่างไรต่อครับ
ส่วนหนึ่งที่นี่นะครับผมคิดว่าเราสู้ต่ออยู่แล้วนะครับเพราะว่าถ้าเห็นว่ามีการประกาศเมื่อวันที่ห้าแล้วว่าว่าถึงอย่างไรเนี่ยนะก็ไม่รับอยู่แล้วเพราะว่าทั้งขึ้นทั้งล่องนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การต่อสู้ต่อไปเนี่ยมีแน่นอนครับนะฮะบางคนในที่มาวันนี้ เสียงดูก็ละเหี่ยใจพอสมควรนะฮะแต่ว่าการละเหี่ยใจมันเพียงแค่ชั่วคืนครับนะเดี๋ยวเมื่อคืนนี้อาจจะนอนไม่หลับกันคืนนี้ได้นอนพักยาวๆแล้วพรุ่งนี้สู้ต่ออ่ะแน่นอน
ครับครับหลังจากที่รัฐธรรมนูญผ่านเนี่ยก็นำไปสู่การเลือกตั้ง จะมีข้อเรียกร้องต่อพรรคการเมืองและนักการเมืองอย่างไรครับควรจะยอมรับกติกาเผด็จการนี้ไหมครับ
การเรียกร้องนี่ผมว่าจำเป็นอย่างยิ่งนะครับพรรคการเมืองเนี่ยครับที่จะลงสู่สนามเลือกตั้งต่อไปผมคิดว่าเวลานี้พรรคการเมือง ทั้งหลายแหล่เนี่ยกำลังเตรียมตัวเพื่อที่จะให้ได้ เสียงมากที่สุดเท่าที่จะมากได้แล้วก็ทุกพรรคก็ย่อมตระหนักดีว่าถึงจะได้ยังไงก็ไม่มีทางไม่มีสิทธิ์ตั้งรัฐบาลแน่ๆอยู่แล้วนะฮะจะต้องมีจะต้องมี กลไกของ วุฒิสภาเข้ามาแทรกแซงนะฮะเนี่ยการเรียกร้องต่อพรรคการเมือง ในนโยบาย ในหลักการประชาธิปไตยต่อไปการแก้การแก้ไขรัฐธรรมนูญถึงแม้ว่าจะเขากำหนดไว้ยากแสนยากแต่มันยังทำได้เสมอนะตราบเท่าที่เสียงส่วนใหญ่ต้องการที่จะแก้ไขเราพรรคการเมืองจะต้องเป็นตัวนำนะครับตัวชี้นำเลยว่า กฎระเบียบต่างๆในร่างรัฐธรรมนูญนี้นะแม้รวมกระทั่ง การการแต่งตั้งสวสมาชิกวุฒิสภาเนี่ย กำหนดไว้ห้าปีก็ไม่จำเป็นคุณสามารถจะเรียกร้องให้เหลือแค่ปีเดียวหรือสองปีก็ได้แล้วต่อจากนั้นก็มีการเลือกตั้งวุฒิสภาแทนหรือว่าจะนำเอาบทบัญญัติที่เป็นส่วนดีของร่างรัฐธรรมนูญฉบับอื่นๆเช่นฉบับ สี่สิบ เป็นต้นนะครับหรือคุณจะย้อนมาถึงฉบับ แปดสิบเก้า ก็ได้ฉบับ เจ็ดสิบหก ก็ยังได้อยู่นะเป็นของดีทั้งนั้นนะที่ถูกต้องตามหลักประชาธิปไตยทั้งนั้น เรียกร้องให้เอามาใช้ถ้าหากว่าพร้อมใจกันทุกพรรคการเมืองทั้งสองฝ่ายทั้งฝั่งของฝ่ายถ้าคุณมองเห็นในหลักการประชาธิปไตยจริงๆคุณต้องการการเลือกตั้งที่เป็นประชาธิปไตยจริงๆแล้วคุณจะต้องทำครับไม่ว่าพรรคไหน
บางคนบอกว่าควรจะบอยคอตไปเลย เพราะว่า เป็นรัฐบาลก็ทำอะไรไม่ได้ในในกติกาเผด็จการนี้เห็นด้วยไหมครับกับแนวคิดนี้
ไม่เห็นด้วยหรอกครับถ้าคุณบอยคอตคุณก็ทำไม่ได้อะไรไม่ได้อยู่แง่ๆแล้วถ้าคุณไม่ไม่บอยคอตคุณอาจจะทำได้น้อย แต่คุณยังทำได้ครับไม่ใช่ว่าทำอะไรไม่ได้นะฮะ